ครับสวัสดีครับเพื่อนพี่น้องนะครับชาวเกษตรกรนะครับชาวไร่ชาวสวนทุกท่านนะฮะหรือว่า ปศุสัตว์นะครับที่เลี้ยง วัวเลี้ยงไก่อะไรนะฮะใช้ในฟาร์มนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับใช้ในฟาร์มนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงบุ้งจีนะครับแต่จะเป็นปากใบดันนะฮะ ตัวนี้จะเป็น L2000DT นะครับ L2000DT นะครับ ตัวนี้จะเป็น 4 wheel นะครับ เก็บสีใหม่นะครับสวยๆเลยนะครับคันนี้นะฮะ สวยๆเลยนะครับ คันนี้ก็จะเปลี่ยนยางใหม่ให้4เส้นเลยนะครับตอนนี้ก็ยางสภาพ แบบนี้นะครับ สภาพยางเป็นแบบนี้เราเปลี่ยนยางให้ใหม่หมด4เส้นเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ สภาพสวยๆเลยท่านใดสนใจหาไปใช้ในสวนในไร่ในฟาร์มนะครับไปตัดหญ้า ด้วยแล้วก็ดันดินด้วยได้นะครับ ในสวนในฟาร์มนะครับ คันนี้เราเปิดราคาไว้ที่ 140,000 บาทนะครับ 140,000 บาทนะครับพร้อมเปลี่ยนยางใหม่4เส้นนะครับ นะครับคันนี้สวยๆเลยนะครับท่านใดสนใจก็เข้ามาเลือกชมได้ก่อนนะครับที่ร้านสุรสิทธิ์แทรคเตอร์ของเรานะครับอยู่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะรีวิวให้ดูสตาร์ทเลย ครับ ตอนนี้ก็คนขับก็ขับยังไม่ พนักงานรีวิวก็ยังไม่ค่อยคล่องนะครับก็จะขับช้าหน่อยนะฮะ วิ่งเร็วๆหน่อย วิ่งเร็วๆหน่อย เร็วๆหน่อยใส่เกียร์สี่เร็วๆหน่อย อย่างนั้นสิ เต็มที่ไปเลย อย่างก็จะประกวดนางงาม นะครับ ระบบทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับมาปั่นวิดีโอ ครับ นะครับวิดีโอใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบไฮดรอลิกใช้งาน ไฮดรอลิกต้องปิดน้ำมันเพราะว่ามันใช้น้ำมันตัวเดียวกัน ต้องปิดน้ำมันหน้าแล้วก็ใช้ข้างหลังได้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 140,000 บาทนะครับ พร้อมเปลี่ยนยางใหม่4เส้นนะครับตัวนี้เป็นรถเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะฮะคันนี้นะครับ ตอนนี้ก็สามารถที่จะไปทำเป็นบุ้งจีได้นะครับดันได้ ตอนนี้ก็สามารถที่ไปทำเป็นบุ้งจีได้คือใช้กระบอกไฮดรอลิกมาใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็เพิ่ม control เข้าไปก็ทำเป็นปากบุ้งจีได้นะครับแต่ตอนนี้มันเป็นระบบใบดันนะครับ สามารถดัดแปลงทำเป็นบุ้งจีได้นะฮะอันนี้ราคาที่ 140,000 บาทนะครับ เปลี่ยนยางใหม่4เส้นนะครับเครื่องยนต์3สูบ20แรงนะครับตัวนี้จะเป็นรถเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะฮะท่านใดสนใจก็เข้ามาชมก่อนได้นะครับร้านของเราอยู่ที่ อำเภอตากฟ้านะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับรถเราก็มีให้เลือกอยู่ประมาณ50คันได้นะฮะสนใจเข้ามาเลือกชมด้วยตัวเองได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาต จบคลิปแต่เพียงนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ